เป็นชนิดกีฬาที่เราเรียกได้เต็มปากเต็มคำแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆครับ เอาละครับมาดูสปป.ลาวครับน้ำเงินครับรวยชัยครับพยัคฆ์สำโรงจาก จังหวัดอุบลครับอำเภอสำโรง โอ้ยเดินปวดขาครับรวยชัย ไปให้สุดครับ ผู้พันแมนสั่งว่าไปให้สุดครับ เอาละครับ ไปให้สุดคือถ้าเกิดเขาไม่หมดเราก็ต้องยอมเขาเขาบอกงั้นฮะ
ไปครับแม่จังหวะวงในแยกก่อนครับ ขยับเดินต่อ ขยับเข้ามาโอ้โหนี่ครับแม่ตัดล่างครับพยายามต่อยหมัดตีเข่าครับรวยชัยเจอเจาะยางของพยัคฆ์สำโรงครับเจาะยางอีกแล้วครับ ขยับเจาะยางครับเน้นครับเอาครับเริ่มเจ็บครับ เจ็บได้ครับแต่อย่าแสดงให้คู่ชกเห็นครับ ขยับต่อยแทงเข่ารวยชัยเกาะแล้วเด้งตีขวาครับ ขยับตีซ้ายดันไปครับตีซ้ายอีกทีครับซ้ายครับ เอาครับแม่
เจ็บแต่ต้องเก็บอาการ ไปต่อครับรวยชัยโดนขาอีกแล้วครับแม่แกก็ไม่เตะที่อื่นแล้วนะครับพยัคฆ์สำโรงครับ หวดขาอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่าเอาหวดขาอีกแล้วครับเอาแข้งขวาขึ้นมาครับรวยชัย มา ต่อยลำตัวครับ แทงเข่าซ้ายครับเอาเร่งขึ้นมาเข่าขวา แล้วพยายามจะตีซ้าย
เอายังไงครับ คนหนึ่งโดนเตะขาเจ็บครับ ส่วนอีกคนหนึ่งโดนต่อยท้องก็ไม่ดีครับเอาครับ มีตำหนิทั้งคู่ครับลงลำตัวเตะขวามาเสียบเข่าขึ้นมา รวยชัยเตะซ้าย ขยับโอ้โหเจาะยางครับพยัคฆ์สำโรงเตะขวาแล้วถีบขวาเตะขวาเตะซ้ายขึ้นไปครับเอาครับ ขยับต่อยขวา แข้งขวามาอีกเจาะยางซ้ายครับซ้ายขึ้นไป ซ้ายอีกทีครับรวยชัย โอ้นี่ครับอย่างที่พี่ป๋องบอกเลยครับพยัคฆ์สำโรงแกไม่เตะที่อื่นแล้วครับ เตะอยู่ที่ต้นขา ซ้ายของรวยชัยอย่างเดียวครับเจอตัดลำตัว บวกเข้าไป
ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับตอนนี้แม้ว่ารวยชัยนี่จะโดนขาไปเยอะครับ แมีสีหน้าเจ๋เกเหมือนกันครับรวยชัย ไปครับ ถีบเอาไว้ครับพยัคฆ์สำโรง คือเหลี่ยมเชิงมวยนะอยู่ที่พยัคฆ์สำโรงนะครับแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าครับเอาสับศอกซ้ายเอามีแกว่งเลยครับหมัดขวาครับ เอาละครับ แต่ว่ารอบวกอยู่เหมือนกันครับรวยชัย โอ้โหเอาไม่อยู่ครับเอารวยชัยไม่อยู่เดินต่อโอ้เจอศอกปักศอกขวาครับ ถีบเอาไว้ครับพยัคฆ์สำโรง โดนถีบอีกแล้วครับรวยชัย
รอดไหมครับรอดไหมครับช่วงพักยกครับโอ้โหปักศอกแล้วหมดยกก่อนครับแม่ระฆังช่วยครับ
โอ้ ส่วนรวยชัยนี่ก็ไม่ต้องสอนอะไรเยอะครับเดินอัดอย่างเดียวฮะเขาไม่หมดเราก็หมดครับ เดินเข้าไปครับเนี่ยครับโอ้โหโดนทั้งพับนอกทั้งพับในโดนทั้งศอกโดนทั้งหมัด แต่ว่าก็ยังหยุดแกไม่อยู่นะครับนี่ครับเนี่ยครับโดนศอกก็มีแกว่งนะครับเกือบวูบไปแล้วโดนหมัดขวาเขาเต็มหกหูครับ ปักศอกขวาไปอีกทีหนึ่งครับโอ้แต่ก็ยังเหนียว
ยังอยู่ครับ ต่อครับยกที่3ครับ จะมียกต่อไปไหมครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างโดนแล้วมีอาการทั้งคู่ครับแม่จังหวะนี้ เตะแล้วโดนล้มลงไปครับรวยชัยขึ้นมาโดนถีบอีกที
ลุกขึ้นมาครับ ศอกซ้ายครับโอ้โหแล้วหงายท้องปางงางครับโอ้โหพยายามจะลุกแต่ว่าแหมกรรมการ ปริญหารธนบูรณ์นะครับก็คงจะมองนะครับว่าแหมลุกขึ้นไปก็เดี๋ยวเจ็บหนักกว่าเดิมอีกครับ โอ้โหวันนี้นี่พยัคฆ์สำโรงครับหลากหลายครบเครื่องมากกว่าครับ ได้รับการชูมือไปในยก3ครับ
นี่ครับได้รับการชูมือแล้วก็ชนะไปครับแม่วันนี้มวยยกน็อกยก3เยอะมากครับ พยัคฆ์สำโรงตุลา19ครับชนะน็อกไปครับ นี่ครับมีจังหวะภาพช้าให้ได้ดูกันครับน็อกกันช็อตไหนครับโอ้ศอกซ้ายนี่ครับ ตั้งเหมือนจะถีบครับแต่ก็ไม่ถีบครับ สับศอกซ้ายครับดูจังหวะนี่ครับโอ้ไปถ่ายครึ่งล่างนะครับแม่มุมนี้ไม่เห็นครับ มุมนี้นี่เห็นแน่ครับนี่ครับโดนเต็มๆครับ ทิ้งตัวลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับเอาครับพักโฆษณาสักครู่